สวัสดีครับคุณไก่ครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุชัย สวัสดีครับอาจารย์นพพรและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับ
ครับคุณไก่ครับเห็นวันนี้มีซิ่งในเมืองเลย
ซิ่งในเมืองครับผมโอ้อัน้นี้ก็
โอ แรงได้ใจ
ตัว
ครับ
หวาดเสียวมากๆนะครับโชคดีที่ไม่ตายนะ
โอ้ เรื่องราวเป็นไงครับคุณไก่ครับ
ครับก็เป็นอุบัติเหตุนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์นะครับวันที่สามสิบมกราคมนะครับเวลาประมาณ
ครับ
สิบนาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกานะครับ เป็นอุบัติเหตุรถ จักรยานยนต์เฉี่ยวชนท้ายรถเก๋งนะครับ ที่เกิดเหตุนะครับอยู่บริเวณถนนชยางกูลนะครับบริเวณจุดกลับรถนะครับหน้าโรงพยาบาลราชเวชตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลนะครับ
อื ม
ในที่เกิดเหตุนะครับมีคนเจ็บเป็นชายหนึ่งรายนะครับทราบชื่อในเวลาต่อมานะครับชื่อนายกิตติพงศ์
ครับ
บุรัศการอายุสิบเจ็ดปีเองครับ
โอ้โหสิบเจ็ดปี
อยู่ บ้านเลขที่เจ็ดสิบเอ็ดหมู่ยี่สิบสี่ฮะตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองอุบลนะครับ
ครับ ครับ
ได้รับบาดเจ็บนะครับ หน่วยกู้ชีพคุณธรรมอบจ.อุบล นะครับให้การปฐมพยาบาลนะครับอาการบาดเจ็บนะครับ
ครับ
แขนขวาหัก ผิดรูปนะครับมีแผลฉีกขาดที่ใต้คาง สองถึงสี่
โอ้โห
เซนติเมตรนะครับ
ครับ
โชคดีรู้สึกตัวดีนะครับ
ครับ
หน่วยกู้ชีพก็เลยนำส่งโรงพยาบาลราชเวชนะครับ
อืม
ก็จากสภาพรถอาจารย์ดูสิครับ
โอ้โห เละ
เละนะแล้วจุดกลับรถจุดนี้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำครับเพราะว่าหนึ่งรถจะ ยูเทิร์นเลี้ยวกลับรถนะครับทั้งทางฝั่งมาจากทางบิ๊กซีก็จะยูเทิร์นกลับไปทางราชเวช
อันนี้ใช่แยกแยกใหม่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับก็เป็นยูเทิร์นเดียวนะครับ
อ๋อครับ
สงวนนะครับอาจารย์
ครับครับ
ยงสงวนเซฟแลนด์นะครับ
อ๋อครับ
ที่ออกจากซอยข้างเทคโนใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับ
ออกมาก็จะตัด ถนนเพื่อจะเลี้ยวกลับรถเหมือนกัน
นี่แสดงว่ามาเร็วมากเหรอครับ
มาเร็วครับก็จากสภาพเนี่ยก็ก็คงไม่ต่ำกว่าร้อยนะครับร้อย
โอ้โห
กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงทำให้รถ เสียหายได้ขนาดนั้นนะครับ
ดูท้ายรถเอ่อรถรถเก๋งนี่คือไม่น่าเชื่อว่าเป็นมอไซค์ชนนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ไม่ <laughs> น่าเชื่อมอเตอร์ไซค์ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะเละได้ขนาดนั้นนะครับ
โอ้โห ครับ
ทีนี้ประเด็นนะครับอาจารย์ที่อยากฝากเป็น
อืม
ประเด็นหรือเป็นอุทาหรณ์
ครับ
น่าจะต้องหาหาทางแก้ไขกันนะครับช่วยกัน กรณีนี้เด็กอายุสิบเจ็ดนะครับ
ฮะ
รถใหญ่ซึ่งมีซีซีหรือความเร็วสูงเนี่ย
ครับ
มีความรู้หรือมีทักษะหรือไม่ในการขับขี่
อืมอืม
เด็กอายุสิบห้าถึงสิบไม่ถึงสิบแปดเนี่ยเวลาทำใบขับขี่เขาก็ทำใบขับขี่ได้ขับรถได้เฉพาะไม่เกินหนึ่งร้อยสิบซีซีถูกไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
อ่าแต่เนี่ยพ่อแม่ทุกวันเนี่ยซื้อรถให้ลูกก็ลูกก็อยากได้บิ๊กไบค์ อ่าใช่ไหมฮะอยากได้รถใหญ่ความเร็วความแรงความเร็วสูงนะครับ
อืมต้อง ต้องแรง อืม ครับ
โดยไม่คำนึงถึงความสามารถของลูกนะครับก็เหมือนกับซื้อความตายให้ลูก
อืม อืมครับ
นะครับ ก็ต้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองด้วยเหมือนกันในการพิจารณาทบทวนตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วก็รถตัวนี้ เห็นเรียกกันบิ๊กไบค์นะครับจริงๆนิยามบิ๊กไบค์สมัยนี้น่าจะเป็นรถที่
นี่ไม่น่าใช่นะครับเนี่ย
เกิน สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขึ้นไปครับอาจารย์
ก็สามร้อย
ครับ
ซีซี
ถ้าถ้าต่ำกว่ากว่า
ขึ้นไปฮะ ต้อง สามร้อย อัพ
สองร้อยห้าสิบ ซีซี ส่วนมากก็จะเป็น sport bike อันนี้จะเป็น sport bike เป็นยามาฮ่า
โอ้ ครับ
อาร์ สิบห้า ซึ่งซึ่งจะเป็นลักษณะว่าจำลองมาจากรถบิ๊กไบค์ครับ
ครับ
อ่าเพื่อหนึ่งในในส่วนของราคาด้วยนะครับ
ครับ ล่าสุดอาการเป็นยังไงบ้างครับคุณไก่ครับ
ล่าสุดก็ปลอดภัยครับแขนหักครับก็
โอ้
ก็ได้รับการผ่าตัดนะครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็เรื่องคดีไม่ต้องพูดถึงนะฮะรถหลังต้องระวังรถหน้า ตามพรบจราจรทางบกมาตรา
อืม
สี่สิบ ว่าด้วยเรื่องการใช้รถนะครับ
นี่มอไซค์ต้องชดใช้นะครับ
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
รถก็พัง คนก็เจ็บแขนหัก แล้วก็ต้องไปจ่ายเงินค่าซ่อมรถให้รถข้างหน้าอีก
อ่า ครับสารพัดเลยก็นี่แหละครับอยากฝากเป็นอุทาหรณ์จริงๆแล้วก็อย่าง วันนี้จริงๆก็มีในเคสของบิ๊กไบค์อีกนะครับเกิดเหตุที่วารินแต่เนื่องจากด้วยเวลานะครับเราจะนำเสนอ
ครับ อา เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะ
ต่อไปครับผม
ครับครับ ขอบคุณมากครับคุณไก่ครับ
ผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ